สวัสดีป้าลุงไหมลูก
จะพูดจะพูดว่าจะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีคุณลุง
กำลังสิเมื่อบ้านน้ำโมงพี่น้องแล้วก็
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยหนาวเด้
ทาปากแดงแล้วมื้อนี้พี่น้อง
แต่เธอได้สาวใหม่ช่อนถ่ายพี่น้องมื้อนี้ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุคน
ขอให้เฮงๆรวยๆสุขมัน
ส่งมาลำด้วยกันทุกคนเด้อ
ในหน้าที่การงานพี่น้องให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนพี่น้องตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสิไปไสลอย
เมื่อ
ได้ลูก
บ้านมันชุง
จะเหมาะกันเด้อ
เมื่อบ้านโนนสูงน้อยๆว่ะ
จะเหมาะจะเหมาะ
สิไปงานหมั้นป้าว่าพี่น้องเพราะว่าพวกเฮาก็ถูกเชิญคือกันเพิ่นก็มาเชิญเนาะเพิ่นมาเชิญมื้อน่ะเฮาอยู่ในบ้านโนนสูงนั่นแหละเฮาก็เป็นแขกผู้มีเกียรติอยู่ได้ถูกเชิญ
ใบ
เพิ่นเชิญไปกินก็ไปผูกแขนพี่น้องส่วนเคยหลากับสาวหลาน่ะเพิ่นเชิญไปอันเฮ็ดกินเฮ็ดเวียกซอย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซอยเฮ็ดเวียก
แต่ว่าซุมเฮาอยู่ไกลเพิ่นก็เลยเชิญไปเฮ็ดกินเอ้ย
เพิ่นก็เลยเอ้ยเชิญ
เชิญไปกิน
ไปกินไปผูกแขน
แล้วก็ผูกแขนเพิ่นนำ
หนาวพี่น้องเอ้ย
ตูดกินจนส่งขาดพี่น้องซอยอันผูกแขนยี่สิบบาท
ช่วงนี้ก็มีมีแต่งานพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้ว
ตูดหันกับตูดนี่อยู่บ่ค่อยได้อยู่เรือนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิมีอีเวนต์ไปทางไหนอีกแล้วมื้ออื่น
มื้ออื่นอีเวนต์อีกบ่
เอ้ยมีซุมื้อช่วงนี้อีเวนต์เขาหลายไป
ขึ้นรถ
อีหนูน้อยเด้อ
ห่วยอย่าพาตีลูกสิขึ้น
พาลูก
ครับขึ้นได้บ่
ไหนวะลูก
จับดีเด้อ
เราจะขึ้นเราเราไปดูเสือเจ้าหน้าหัวหนุนนะ
โอ้ย
ไปพี่น้องไป
รถมันจนบ่อยากพอกัน
ไม่เอาดิ
ไปพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมีคนดอกมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
อัน
อย่างเงือกดูวะดิ
มากับหนูน้อยโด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 ยมากับหนูน้อยแต่ว่าอันพ่อน้องมิ้นน่ะบ่ได้มาพี่น้องอยู่นำแม่ใหญ่อยู่นำแม่ใหญ่สองคนข้อยกับหนูน้อยน่ะมาจักโซเลอิหยังกัน
เออกินแต่ยำกระทะกินสองคำ ที่ว่าเขาอยากจุ่มบ่ได้กิน สบายดีพี่น้องไหม สบายดีปะลุงไว้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงมาทุกคนสบายดีปีใหม่
แม่คูโนะ อืม
อยู่ดีมีแฮงโชคหมานเด้อปีใหม่พี่น้องทุกคน
แม่คุณแม่คูโนะพี่น้อง
อายดอกอันนี้นะโอ้ยยาย
แม่คูโนะเด้อใส่เสื้อลาย
อยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดดีเฮ็ดดีนะ
ถ้าเดียวคนนั้นขี้อายพี่น้อง
เฮ็ดดี <laughs>
ลี่อยู่
น้องเดียว โอ้ น้องเดียวบ่เคยเข้ากล้องบ่
เคยกับบอลนั่นแล้วก็บ่ว่าจะนั่นได้
เออบ่เคยเข้าแล้วก็บ่สบายดีแล้ว
บ่คุ้นหน้าแล้วก็บอล
อืม
ตูด
หือ
ดักมือ
ไปคนสิเมื่อส่ง
หากบุญนะมือ
เคยพาทรายมาแล้วพี่น้อง
มือบ่ เออบุญมือเดียวกันเลย บุญบ้านไหน บุญบ้าน
นี่เคยย่างมานี่เฮ้ย นี่พี่น้องเคย ย่างมานี่จกทงเสือนี่ ว่าที่สามีป้าว่าเอา โอ้กมาทันเบิดซับยังอยู่นอกพิงแดด แป๊ะจอเจจอย
ผมบ่ได้อยู่
กำลังสิแห่เคยเขา เฮือนพี่น้อง เฮาบ่ได้เข้าทางในนะมั้ง มันยังเข้าบ่ได้บ่ พุ่นเคยไปจอดรถอยู่ทางพู้น มาเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ยมีแต่แม่ใหญ่กับพ่อน้องมินบ่ได้มาพ่อน้องมินเฮาให้อยู่นำแม่ใหญ่ก็เลยบ่ให้มา เพราะว่าเพิ่นบอกเบิดเฮือนเด้ ก็เลยได้มาเบิด แห่เคยมาแล้ว นี่พี่น้องเคยซื้อเหยียกน้ำแล้วก็ถือ ยอดกล้วยยอดอ้อย
ก็สบายดีปีใหม่เนาะพี่น้อง กับสบายดีปีใหม่เด้อ
อืม
ในที่สุดเนาะ ในที่สุดการที่กัปตันเจ้าขายปลาวาก็ออกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยินบ่
เคย
ในที่สุดข่อยกับเจ้าขายปลาวาออกเนาะ
เคยเด้อพี่น้อง
เจ้าบ่าว
อันนี้ฝ่ายผู้ชายฝ่ายชาย ลืมหลัดโอ้ย
ไม่จะเอ็ดน้ำอบน้ำหอมมาหดเคยบ่
ลืมหลัดพี่น้อง
บ่ ไม่อยากเฮาบ่
เอาโลดเอาโลดผู้แต่งจะโหด
พี่น้องทั้งเจ้าบ่าวก็มาหลายคน
ลายซ่องอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ส่งบอกกัปตันยังไงก็จัก
มากับตัน เอ้ยกระเปิงเอ้ย
ฮะ ยังไม่ทำปิดไว้
ลาลูก ทางนี่แหละ กลับเอ้ยไปสอ เขาได้หน้าต่างพี่น้อง
ท้าวสุเดือนอายุห้าสิบห้าปีอาชีพเฮ็ดนาและนางสุริอายุสี่สิบสามปีอาชีพเฮ็ดนา หน่วยเจ็ดบ้านนครท่าเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
อ่านบทบันทึก
สู่ขอกับนางวาอายุยี่สิบเจ็ดปีอาชีพเฮ็ดนาซึ่งเป็นบุตรของท้าวสุดินตาย และนางเหมือนอายุสี่สิบสามปีอาชีพเฮ็ดนาปัจจุบันตั้งบ้านเรือนอยู่หน่วยสองบ้านนาโมงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต สินสอดในการสู่คำบ่มี งัวหรือควายสามตัว ขึ้นพร้อมมือขอ มีเงิน สามพัน บาท เบิดเท่านั้นแล้วบาดนี้ ที่นาโมงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสิบเอ็ด
พยานเด้ พยานเด้
เซ็น เจ้าบ่าวท้าวแล ท้าวสอง หัวหน้าหน่วยฐานกรม พยานเข้าร่วม ฝ่ายหญิงมีหนึ่งฐานเลินสองฐานเพชรสามฐานทับโก้ ฝ่ายซ้ายมีหนึ่ง ท้าวคำสิงสอง ท้าวศูนย์ตันน้อยสาม ท้าวสีทา
ไป
ไม่ได้ได้ว่าได้
ห้องประตูเด้อ
ตัวใด
ตัวใดยังบ่
เดียววังจะแบบดิ้ง
มือแต่ง
ไม่ใช่ไหมติง
ยังตัวใด
สองหมื่นเจ็ดขึ้นพ่อมือแต่งเลยขึ้นพ่อมือแต่ง
มือแต่งอันนั้นก็มือเฮ็ดพุ่นแล้วจังเฮ็ดน่ะ
ขึ้นข้อมือคอนี่สาม สามพันยังข้างอยู่สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด
มือเจ็ดก็มือแต่งพุ่นแล้ว
เอาเขียนใส่ต่างหาก
มันมันของบ่ได้เฮ็ดใบน้ำตาลเด้นี่ใบอันนั้นซื่อๆ
ให้
บ่ได้มันก็ลืมลงก็ลืมลง
มันให้มันแจ้งนะแม่นแล้ว
โอ้เจ้าสาวก็เจ้าบ่าว เจ้าสาวเสื้อสีชมพู เจ้าบ่าวใส่เสื้อยีน
แต่งยังอยู่สามหมื่นเจ็ดยังสองยังสองหมื่นเจ็ดไหน
อันนี้ฝ่ายซ้ายพี่น้องนั่งขา อยู่โต๊ะรับแขก กล้องบ่งามพี่น้องจะเป็นหยัง
ของข่อยเองมืดแล้ว
เอาเบิ่งมั่วๆเอาพี่น้องเอ้ย
มัวเนาะ
แขนแล้วนะ มืดมืดมืดอืมน้อย ทางในผูกแขนทางนอกสันเข่า ย่อเข่าเลยทางนอก อยู่ข้างในผูกแขน ย่อเข่าอันฝ่ายซ้ายพี่น้อง
ต่อพี่น้องเอ้ยมินนี่หิวข้าวแล้ว
ป้อนข้าวลุงหน่อยกับพี่น้อง
ปลาตะมอนนี่มาผ้าหนึ่งแล้วบ่ได้นะ
มาหนึ่งสองไม่ลูก เขาแก็บไร มันไม่ได้
หลงน้องซ่าหล่อหล่อได้มันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อืม
ขาย่องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อืม
เฮ้ยเรากินยัง
ให้เบาไก่ก่อนนะลูกมะนาว มันนานฝ่ายซ้ายพี่น้องกินข้าว ยืนกินอยู่บนโต๊ะเลย
เบาใส่เลย เบาใส่เลยตรงไหนนะ
มาตอน
ไปไป
มันน่ะเบิด
อืม ฮาว่าฮาว่าน้องซ่าน่ะมักตาหมูเด้อเนี่ย ลมแห้งเลยพี่น้องเอ้ย สาวแพงจังบ่ได้น่ะท้องเธอสิแตก <laughs> เดือนใดก็เอ้ย
เดือนหน้า
กุมภาว่าจัง
เดือนหนึ่งตอนนี้เศร้ากว่าพี่น้อง
เนาะ อืมกุมภาพอดีเลยแหละโอ้ยลมแห้งเลย
ถิมกระดูกลงไหนวะ โอ้ยแซ่บบ่เฮ้ยชิมไหม
อืม แม่ปุ้งกินอะไรแม่ปุ้ง
ไก่กินกับบ่
แซ่บแซ่บเลย
กินบ่
อ้าวกินบ่เนาะหาเนี่ย
มันมันสิเพลแหละเนาะพี่น้องห้องท้องก่อน
ลาบเป็ด แกงเป็ดขั่วหมูพี่น้องเฮาลืมบอกเมนู
พี่น้องเอ้ย
เด้อแม่เขา
มาเมากำลังบริการพี่น้อง
อืมกำลัง <laughs> กำลังกำลังบริการนั่นภายเคยเฮา
ลาบเป็ดบ่ไหมคะ
เออเออลาบเป็ด
เอาไปเอาเขามาไก่ไปเอาเขาไปปลาแรกกำลังโจก
นั่นโคตรนาง ข่าว
โอ้ย
เขา ปลาแรกโจกอยู่ใน
ได้เงินโคตรอีกมาฝากอีแม่ สิบพันกีบพี่น้อง หนึ่งหมื่นบ่เจ้าละแน่น หนึ่งหมื่นกีบพี่น้องเงินจากเจ้าโคตรฝ่ายยิงเฮาเนาะ อืม อีร้อยแซ่บอยู่ร้อย
แม่ก็คือฟ้าอยู่ เนาะ เราบ่ได้ปลาจะเถื่อเด้ มามามา แม่เราบ่ได้ปลาเนี่ย ฮะ ก็แม่นนั่นแหละก็เล่าแล้วผู้ใหญ่ เอาหน่อยใหญ่ ไป
แล้วอะไรบ่กินข้าวบ่
บ่เลยบ่กิน เอามาเอาเด้อ
แล้วแม่ส่วนกินข้าว
ยอม
ไปผูกแขนป้าวาก่อนพี่น้องร้อยหนึ่ง ลาแล้วพี่น้อง
หากัน
ซอย
จะใช้กับบ่าว
ป้าว่าแล้วเลยพี่น้อง
แม่
ขายผูกแขนเบิดเฮาก็เลยเอาเงินใส่มือเพิ่น เฮาก็ซอยร้อยหนึ่ง เนาะเพิ่นบอกเบิดทุกคนก็ เพิ่นบอกผูกแขนเบิดทุกคนในเรือนก็ซอยเพิ่น
เป็นสาวพี่น้อง
<laughs> พอจากภาพเลย อืมขอบใจหลายเลยนะพี่น้อง น่ะไปสบายดี